ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2022 นะคะ ก่อนอื่นก็คือสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนเลยนะคะ กลับมาทำงานที่เรารักกันดีกว่านะทุกคน แล้วก็ตอนนี้วากำลังจะทาสกินแคร์นะคะ แล้วก็ดูดิ เป็นยังไง หน้าช่วงนี้รู้สึกว่าไม่มีสิวอักเสบเลยนะคะ แต่ทุกคนน้องสิวอุดตันมาเต็มจ้า บริเวณหน้าผากก็คือมีสิวอุดตันหลายเม็ดมากๆนะคะ แล้วก็สกินแคร์ที่ว่าจะมารีวิววันนี้ว่ารู้สึกว่าเขาช่วยวาได้ดีมากๆเลยนะ ว่าใช้ตัวนี้ได้ 6-7 วันแล้วนะคะ น้องเขาใช้ดีนะทุกคนแล้วก็เห็นผลนะคะ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูกันนะ วันนี้ที่ว่ากำลังจะมาพูดถึงก็คือนี่เลยค่ะ น้องคนนี้คือสกินแคร์ออกใหม่จากนีเวียนะคะ ตัวนี้คือ NIVEA ACNE Care Super Serum นะ หรือว่า Super Serum จัดการปัญหาสิวนั่นเองนะคะ แพ็กเกจก็คือมีความ clean clean น่าใช้มากๆนะ แล้วก็มีฝาหมุนมาให้เรียบร้อยนะคะ วาซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ราคาประมาณ 45-49 บาทประมาณนี้นะทุกคน ตัวนี้เข้ามาในปริมาณ 7 ml นะคะ มาดูความเคลมของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นซูเปอร์เซรั่มลดปัญหาสิวแล้วก็รอยสิว ลดปัญหาการเกิดสิวซ้ำซากใน 7 วันนะคะทุกคน มีความเคลมแรงมากๆนะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าช่วยดูแลผิวถึง 5 ประการนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามี sea salt บริสุทธิ์ 99% นะคะ ช่วยลดการเกิดปัญหาสิวนะ แล้วก็มีชะเอมเทศนะคะ ช่วยในการปลอบประโลมผิวนะ มี salicylic acid นะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว มี carnitine นะคะ ช่วยในการควบคุมความมัน แล้วก็ยังมีไฮยาลูรอนนะคะ ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวมีความสมดุลมากขึ้นนะ เดี๋ยววาจะให้เพื่อนๆดูเนื้อนิดนึงนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูดิ เหมือนจะมีความเข้มข้นใช่ไหมทุกคน เดี๋ยววาจะเกลี่ยให้ดูนะคะ นี่เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมว่าถึงเขาจะดูเหมือนเนื้อหนักๆนะทุกคน แต่ว่าทาไปแล้วมีความบางเบาอยู่นะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวได้ง่ายมากๆเลยนี่ แล้วเจ้าตัวนี้เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าอธิบายกลิ่นไม่ถูกอะทุกคน วิธีใช้ของวาก็คือวาจะลงเจ้าตัวเนี้ยทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ แล้วก็วิธีลงของวาก็คือวาจะใช้พวกเซรั่มน้ำตบอะไรที่เป็นเหลวๆอะไปก่อน1ชั้นนะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้องคนนี้นะ ช่วงนี้วาจะเป็นสิวอุดตันบริเวณหน้าผากนะคะ แต่ขอโทษจริงๆนะทุกคนคือก่อนหน้านี้ที่ว่าจะใช้ตัวเนี้ยวาไม่ได้ถ่าย before ให้ทุกคนดูอ่ะ มันก็เลยแบบอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หน้าผากวามันจะมีความแบบเป็นเม็ดเม็ดเกิดขึ้นนะ เป็นสิวอุดตันเกิดขึ้นนะคะ คือมันไม่ได้อักเสบไงทุกคน แต่ว่าเวลาไปกดหัวมันออกอ่ะ มันก็คือไม่ออก ก็คือน้องดื้อมากๆนะคะ แต่ตอนนี้หลังจากใช้ได้7วันก็คือหน้าผากมีความเรียบเนียนไปแล้วนะ มีความแบบเป็นหัวสิวแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ไม่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวจะลองทาบนหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มเขาจะมีสีแบบเหลืองอ่อนๆนิดนึงนะทุกคน ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ วาก็จะทาแบบนี้ไปเลยนะ สำหรับวาจะทาทั่วหน้าก่อนนะคะแล้วก็จะเน้นในบริเวณที่วาเป็นสิวอุดตันนะทุกคนวาอาจจะบอกผลลัพธ์อะไรได้ไม่มากนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยวาไม่ได้เป็นสิวอักเสบนะจะมีแค่สิวอุดตันเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นสิวอักเสบใช้แล้วเป็นยังไงอ่ะก็คือวาไม่สามารถบอกได้นะทุกคนทาไปเลยนะคะทั่วหน้าแบบนี้เลยนะแล้วก็ความรู้สึกตอนที่ใช้เจ้าตัวนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่าเนื้อเขามีความเข้มข้นใช่ไหมแต่พอทาไปแล้วอ่ะเขาจะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะหรือว่าหนักผิวขนาดนั้นนะคะแล้วก็นี่คือผิวที่ทาไปแล้วนะมันจะมีความแบบสบายผิวนะคะแล้วก็อีกอย่างที่ว่ารู้สึกชอบตัวนี้ก็คือเขาเป็นเซรั่มสิวที่ทาไปแล้วมันไม่ทำให้ผิวแห้งอ่ะทุกคนมันจะรู้สึกว่าผิวได้มีความเติมเต็มความชุ่มชื้นอยู่อ่ะอันนี้คือเป็นอะไรที่ว่าประทับใจมากนะเพราะว่าโดยมากเซรั่มที่เกี่ยวกับสิวหรือว่าเซรั่มทาสิวอะไรเงี้ยมันจะแห้งๆแล้วก็แบบไม่ทิ้งความชุ่มชื้นไว้นะแต่เจ้าตัวเนี้ยเขาทำให้ผิวอ่ะมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็ดูดิเห็นไหมว่าไม่มีความมันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะไม่มีความหนึบหน้าไม่มีความเหนียวเหนอะหนะอะไรเลยนะอันนี้คือชอบมากๆทีนี้มาพูดถึงผลลัพธ์จากการใช้เจ้าตัวนี้ได้ประมาณ7วันของวากันบ้างดีกว่านะคะสิ่งแรกที่วาบอกเพื่อนๆแบบนี้ก็คือมันช่วยเรื่องสิวอุดตันของวาได้โอเคเลยนะก่อนหน้านี้ก็คือสิวอุดตันขึ้นบริเวณหน้าผากนะทุกคนมันจะมีความเป็นเม็ดเม็ดอยู่นะคะมันไม่ได้ขึ้นแบบเยอะอะแต่ว่ามันเห็นแล้วมันจะรำคาญตานะคะคนที่แบบไม่ได้เห็นหน้าเราชัดๆหรือมองหน้าใกล้ๆก็คืออาจจะไม่ได้สังเกตอะไรนะแต่เราอะที่มองกระจกอยู่ทุกวันก็คือจะเห็นว่ามันเป็นเม็ดอะทุกคนแล้วว่าก็บีบสิวนะคะบีบบีบไปคือน้องไม่ออกอะด้วยความเป็นสิวอุดตันคือน้องก็ไม่ออกไงทุกคนแต่พอใช้เจ้าตัวนี้ได้ประมาณ 6-7 วันแล้วอะวาลองกลับมาบีบสิวตรงที่มันเคยเป็นเม็ดๆอยู่อะทุกคนจะบอกว่ามันออกมาเป็นหัวสิวเม็ดๆเลยอะแล้วก็คือออกมาหลายเม็ดมากนะคะอันนี้คือสิ่งที่วามาทำคลิปนี้อะวาไม่รู้ว่ามันช่วยเรื่องสิวอักเสบได้ดีแค่ไหนนะเพราะว่าช่วงนี้วาไม่เป็นสิวอักเสบไงแต่เรื่องสิวอุดตันคือวารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากอะเหมือนเจ้าตัวนี้เขาไปช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้บริเวณที่มันเคยเป็นหัวสิวที่บีบไม่ออกอะมันบีบออกง่ายขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เขาบอกว่าช่วยในเรื่องการควบคุมความมันด้วยนะตั้งแต่ว่าใช้ตัวนี้มาก็คือว่ารู้สึกว่าหน้าวาทีโซนมันน้อยลงนะคะอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เป็นฤดูหนาวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าอันนี้ก็ว่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงจริงๆนะคะแล้วก็ตัวนี้วาใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นได้แบบไม่มีปัญหานะที่สำคัญตัวนี้เขายังบอกว่าอ่อนโยนมากๆนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์นะคะไม่มี SLS นะไม่มีไฮโดรควิโนนนะคะไม่มี mineral oil นะคะตัวนี้ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะว่าใช้ได้ประมาณ 6-7 วันแล้วก็คือ ไม่มีสิวใหม่เกิดขึ้นนะ พวกสิวอักเสบอะไรก็ไม่ได้งอกขึ้นมานะคะ น้องๆ หรือว่าสาวๆ คนไหนที่budget น้อย หรือว่ายังไม่อยากลงทุนกับเซรั่มที่ช่วยเรื่องสิวในราคาแพงๆ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆนะทุกคนหาซื้อง่ายนะคะ แพ็กเกจดีแล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็มารีวิวสั้นๆ ประมาณนี้แหละทุกคนถือว่าเป็นการมาเมาท์มอย เอามาแชร์ของดีที่อยากจะบอกต่อกันนะคะ ใครใช้เจ้าตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบยังไงเห็นผลหรือไม่เห็นผลยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะ เพื่อนๆที่สนใจจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะคะ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้วาด้วยนะ จะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย